วันนี้ <coughs> เป็นวันมหามงคล ตรงกับวันที่ 6 เดือนกุมภาพันธ์ 2569 ก็เชิญทุกท่านรับชมภาพอันเป็นมงคล ในงานถวายผ้าห่มองค์พระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เจดีย์สถาน ที่บ้านหนองแวง ตำบลทรัพย์สีทอง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้อยู่ในศาลานะโยมนะ ตอนนี้ก็ในศาลาให้ญาติให้โยมได้ดูภาพอันเป็นมงคลกัน วันนี้อาตมาภาพก็เชิญทุกท่านได้ร่วมแชร์ ได้ร่วมกดครับ Subscribe กดติดตามช่องวัดป่าภูรังไว้ด้วยนะ วันนี้ก็มาถ่ายภาพมันเป็นมงคลให้ทุกท่านได้ยินได้ชมได้ฟังกันนะ วันนี้มีงานนมัสการพระธาตุเกศแก้วจุฬามณี เป็นบุญเดือน 3 โยม 3 วัน 3 คืน วันนี้วันแรก ไปสิ้นสุดเอาวันที่ 8 นะ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีบวงสรวงกันอยู่นะโยมนะ ทำพิธีบวงสรวง
ยักษ์ทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด พระธัมมังแคล้วคลาด พระสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นะกาโร กะกุสันโธ โมกาโร โกนาคมโน กัสสโป โคตโม ศรีอริยเมตไตรโย ขอเทียนชัยบารมี สว่างไสว ณ สถานที่มณฑพิธีการ วัดเกศแก้วจุฬามณี ท่านพระมหาวีรพล สุทธิจารี เจ้าอาวาสจะได้ประกอบ